ครุฑกับนาคทำไมถึงชอบไฟกัน ดราม่ามีตั้งแต่รุ่นแม่หรือนั่นไม่ใช่เพิ่งจะมามี นางกัตทารุกับนางวินตาสองเมียของท่านฤาษีเป็นพี่น้องแต่ชอบชิงดี
โอ้ยปวดหัวจี๊ดขอพาราเม็ด
คุณฤาษีสามีเจ้าขาฉันขอพรให้มีลูกเยอะๆ ส่วนฉันไม่ต้องเอาแบบเธอขอแค่ลูกสองแต่สตรองสุดๆ
งั้นเจ้าเอาไปลูก1,000ส่วนเจ้าเอาไปลูกสอง
เวลาผ่านไปลูกกัทรุเกิดก่อนออกมาเป็นนาคถึง 1,000 ตน <laughs> นางวินตาไข่ฝ่อหมดแล้วมั้ง ข้าไปอยู่เมืองบาดาลกับลูกก่อนนะ บาย500 ปีผ่านไปไข่ของนางวินตาก็ยังไม่ฟัก นางทนไม่ไหวมันช่างนานนักขอทุบไปเลยให้มันจบจบข้างในเป็นเทพแข็งแรงแต่มีครึ่งตัว เพราะยังไม่ถึงกำหนด ชื่อเทพอรุณแต่ดูน่าสลดแล้วจะยังไงต่อเนี่ย
นี่คุณแม่วินตาทำไมถึงรีบนัก ดูสภาพผมสิ ผมขอสาปให้แม่ไปอยู่เป็นทาสป้ากัทรุ คือขอโทษนะครับคุณแม่ แต่สาปไปแล้วมันแก้ไม่ได้ แม่รออีกแค่500 ปีเองไง เดี๋ยวไข่อีกฟองก็ฟักออกมา แล้วแม่จะพ้นคำสาปเดี๋ยวก็เป็นอิสระแล้วล่ะ ส่วนผมไปรับใช้พระอาทิตย์ก่อนนะ บ๊ายบายนะครับคุณแม่
ว่าไปอีก500 ปีไข่อีกฟองก็ฟักออกมา เปิดตัวยิ่งใหญ่สุดๆเลยล่ะ คือครุฑพระเอกที่รอมานาน พอครุฑได้รู้ว่าแม่วินตาเป็นทาสอยู่เมืองบาดาล ก็รีบลงไปขอเจรจา ขอไถ่ตัวแม่คืนมาได้ไหม
ไม่ได้ ถ้าอยากได้ตัวแม่เจ้าคืนไป ไปสวรรค์เอาน้ำอมฤตลงมาให้ได้ แล้วพวกข้าจะยอมปล่อยตัว
นี่ไงล่ะน้ำอมฤตปล่อยตัวแม่ข้าได้หรือยัง
พวกนาคได้เห็นดังนั้นก็ปล่อยนางวินตาให้พ้นคำสาปแต่ว่าเวลาไม่นานพระอินทร์แวบมาเอาน้ำอมฤตคืนไปซะงั้น เพราะกลัวพวกนาคจะกำเริบเสบสารหากว่าได้ดื่มเข้าไป เรามาตั้งนานนานยังไม่เลื่อนผ่านกันใช่ปะ เหตุผลก็เป็นแบบนี้นี่ล่ะทำไมครุฑนาคจึงไม่ถูกกันดราม่าตั้งแต่รุ่นแม่ ยันรุ่นลูกพี่น้องไม่เคยสุขสันต์รักกันเถิดหนาพวกท่าน อย่าไปโกรธเกลียดกันเลย แหมพี่ตัวดีเลย